ฟังซิว่าน้องๆของเราเนี่ยไปรับรางวัลอะไรมาบ้างลำดับถัดไปนะคะ เป็นการแข่งขันค่ะ การเข้าร่วมการแข่งขันรายการอีสานเทควันโดพรีเมียร์ลีก 2024 ศรีสะเกษสนาม 2 นะคะ เป็นการแข่งขันณวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ซึ่งได้แก่เด็กชายภพธรอเนกโชคน้องเท็นเท็นนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่3/2 สังกัดทีม SL เทควันโดอุดรธานี ได้เข้าร่วมการแข่งขัน 3 รายการผลการแข่งขันดังนี้ค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศพุมเซ่คู่ผสมชาย Green Belt รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี เหรียญเงินรองชนะเลิศต่อสู้กรอบธรรมดาอายุ 9-10 ปีชาย รุ่น A น้ำหนักไม่เกิน 23 กิโลกรัม ได้รับรางวัลเหรียญเงินรองชนะเลิศพุมเซ่เดี่ยว Green Belt รุ่นอายุ 9-10 ปีชาย และเข้าร่วมการแข่งขันชิงชนะเลิศจังหวัดอุดรธานีกีฬาเทควันโดประเภทต่อสู้ ในวันอังคารที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ โดมอเนกประสงค์โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลจังหวัดอุดรธานี ผลการแข่งขัน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่ 1 ต่อสู้กรอบไฟฟ้า คลาส B อายุ 7-8 ปีชาย รุ่น A น้ำหนักไม่เกิน 23 กิโลกรัม ได้เข้าร่วมการแข่งขัน101แชมเปี้ยนชิพอีสานเทควันโดพรีเมียร์ลีก 2024 สนามที่ 3 ในวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2567 ณ หอประชุม 60 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ได้เข้าร่วมรายการแข่งขัน 4 รายการ ผลการแข่งขันดังนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ต่อสู้กรอบไฟฟ้าคลาส B รุ่นอายุ 9-10 ปีชาย รุ่น A น้ำหนักไม่เกิน 23 กิโลกรัม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศพุมเซ่เดี่ยวคลาส C Green Belt รุ่นอายุ 9-10 ปีชาย ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศพุมเซ่คู่ผสมคลาส C Green Belt รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีชาย ได้รับเหรียญทองชนะเลิศพุมเซ่ทีมคลาส C Green Belt รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี ทีมชาย และยังได้เข้าร่วมการแข่งขันอีสานเทควันโดพรีเมียร์ลีก 2024 Season 2 ณ สนามที่ 4 Final นะคะ รอบสุดท้าย วันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์กีฬาในร่ม มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้เข้าร่วมการแข่งขัน 4 รายการ ผลการแข่งขันมีดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ต่อสู้กรอบไฟฟ้าคลาส B อายุ 9-10 ปีชาย รุ่น A น้ำหนักไม่เกิน 23 กิโลกรัม ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงพุมเซ่เดี่ยวรองชนะเลิศอันดับ 2 คลาส B Blue Belt รุ่นอายุ 9-10 ปีชาย ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศพุมเซ่คู่ผสมคลาส B Blue Belt รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชาย ได้รับรางวัลเหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับที่ 1 พุ่มเส้ทีม Class B Blue Belt รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีทีมผสม และในรายการต่อไปนะคะ ได้เข้าร่วมการแข่งขัน Central อุดร X Z3 Taekwondo Championship 2025 วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ณ อุดรธานีฮอลล์ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอุดรธานี ได้เข้าร่วมการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด 4 รายการผลการแข่งขันดังนี้ 1. ได้รับเหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ต่อสู้กรอบธรรมดาคลาส B อายุ 9-10 ปีชายรุ่นอายุน้ำหนักไม่เกิน 23 ปี23 กิโลกรัมค่ะขอโทษที ได้รับรางวัลเหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับที่ 1 พุ่มเส้เดี่ยวคลาส B Blue Belt รุ่นอายุ 9-10 ปีชาย ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศพุ่มเส้คู่คลาส B Blue Belt รุ่นอายุ 9-10 ปีคู่ผสม ได้รับเหรียญทองชนะเลิศพุ่มเส้ทีมคลาส B Blue Belt รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีทีมผสม และเป็นการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาตินะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งรายการค่ะ และนี่คือรายการการแข่งขันทั้งหมดนะคะ ของเด็กชายภพธรอเนกโชคน้องเท็นเท็นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/2 ค่ะได้รับรางวัลอย่างล้นหลามเลยนะคะเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้นักเรียนหลายๆคนนะคะ ได้ทั้งรางวัลได้ทั้งการออกกำลังกายได้ฝึกศิลปะการต่อสู้ สนใจสอบถามน้องได้นะคะว่าเอ๊ะน้องฝึกยังไงฝึกที่ไหน